คือเหล็กเดียวเหล็กเดียวติดตัดตัดคลิปไปอันปลวาพพช่วงคน,งเ,นเ,ดเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้เราบอกมาหาม,มากกินไม่ใช่กู <laughs> <laughs> ช่วงคนถึงอีกปีช่วงคนหนึง่งก็ละน่าจะหลับไปแล้วละห้าพันกว่ายเยน <laughs> <laughs> เดี๋ยวห้าพันกว่ายเยนเป็นเงินไทยเท่าไหร่วะพันกว่าบาท <laughs> โอ้กินบ้าอะไรกันไม่หรอกพันกว่าบาทเป็นราคาปกติที่ไทยแลนดนั่นแหละแต่หมายถึงกินอะไรกันขนาดนั้นเอาเราก็ซื้อให้พพวกเรากิน เป็นใครแบบจิงจริงนี่เธอให้เขาดูตู้สิมันจะมีทุมุมตู้นะเนี่ยกดได้หมดอะแต่ตอนนี้ไม่สนใจตู้สนใจเน้นสองอันนี้มันก็มีร้านที่เปิดเด็กเหมือนกันนะไม่ใช่ใช่ขอบคุณขอบคุณที่หญิงรีด้วยเพราะว่าโอ้โหทุกมื้อกินกระจายตอนแรกผมผมงคิดปกติผมบอกป๋านป๋าผมผมต้องวิ่งนะเพราะว่าค่อนข้างจะต้องการ ออกกาลังกายดูแลตัวเองปกติใช่ไหมแล้วก็เซฟจะได้ลดน้ําหนักนี่คนนี now, ้สู้สวัสดีครับเราเจอกันในร้านเมื่อเล็กตอนหัวค่ำคือมานี่ก็ว่าเอ๊ะจะเรื่องกินอะไรลําบากน้ําหนักลดหรือเปล่าว่าถ้าไปช่างเนี่ยมีเรื่องอ่ะกินแต่ละมื้อแต่ละวันโอ้โห ดีใจดีใจได้มีประสบการณ์ดีๆร่วมกันแล้วก็กลับไปที่ไทยวันไหนเห็นป้ายพี่หญิงดีผมจะแอบไปส่องอหน้าเวทีจ้ะ <c oughs> จะให้เธอ <c oughs> จะดึงแขนไปกินข้าวด้วยแล้วเนี่ยไปเลยไปเลี้ยงข้าวต้มฉันเลยลเลี้ยงข้าวเตียเลย ให้เห็นแต่หน้าตอนมืดๆนะเดี๋ยวมันจะมีคลิปที่เราถ่ายไว้ที่ไว้ส่งให้ีหยิงลงอ,ะอ่ะคือค่อยแต่ดมาลงในเพจบ้างใ,<ช>ให้เขาได้เห็นกันว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงมา,งาที่นี่เวลาเสร็จงานต่างกันต่างกาันเราต่างกันฟิล,ฟ,ลฟิลเสร็จงานกับฟิลที่เราจริงจังกับงานมันก็มันก็คนละแบบคนล,ละแบบนะคะหยิงลีก็คิดว่าการที่มาใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนใหม่บ้างมันก็ดีนะใช่เขาปกติแล้วจะอยู่กับทีมงานแรมมี่ทีมงานผู้จัดการส่วนตัวทีมงาน น้องๆกับเธอแต่งหน้าทำผมทำชุดแล้วก็อยู่คลุกอยู่กับทีมเดิมประมาณเป็นปีๆหลายปีป <No. S 1> เวลาที่เราออกมาผจชนไปกับพวกเพื่อนกลุ่มใหม่มันก็จะเป็นฟิลย์คนละแบบก็ได้เรียนรู้นิสัยแล้วก็ชีวิตและการปัญหาของแต่ละคนซึ่งทําให้เรารู้สึกว่าทุกคนก็จะมีการแก้ปัญหาางางอย่ที่จะต้องใช้ความเข้าใจใช่ค่ะคือบางทีเราคิดว่าคนนั้นคนนี้ ออดีหรือไม่ดีแต่บางทีเราได้ทราบปัญหาชีวิตของเขาปุ๊บเราก็จะได้รู้ว่าเพราะที่เขาเป็นแบบนี้เพราะอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้นนี้เฮ้ยเที่รถโค้ดเทพอ่ะเฮ้ยเจ๋งอู้ยเจ๋งอ่ลิฟต์โค้ดเทพมีลิฟต์โอเคเลยงงไหม <laughs> โอเคถ,ถึงถึงที่พักแล้วนะเดี๋ยวไวแคนนี่ควนมีขยานบ้านเขานี่บ้านเขาสิ่งที่ ที่สำคัญคือจักรยานนะคะโอเคเดี๋ยวเราเข้าที่พักกันก่อนคนขิดจักรยานจะสตรองแล้วก็มนพิษไม่มีบายบาย